โดยแอนเขาจะสมมุติไดอารี่นะคะ เป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าคิตตี้ เขาอยากให้คิตตี้รู้อะไรนะคะ เขาก็จะจดลงไปในไดอารี่ค่ะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย บันทึกภาพของแอน แฟร้งค์ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เหมาะสำหรับเด็กประถมปลายขึ้นไปค่ะ โดยเนื้อหานะคะ ก็จะมีภาพสวยๆตลอดทั้งเล่มค่ะ โดยยังคงเนื้อหาหลักนะคะ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนค่ะ เขาเกิดมาในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ มันผิดตรงที่ว่าเขาเกิดมาเป็นชาวยิว และชาวยิวในช่วงนั้นนะคะ ก็ไม่ได้รับการยอมรับ แถมยังถูกทำร้ายจากทหาร แล้วก็ฮิตเลอร์ด้วยนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าภาพจะสวยแค่ไหนนะคะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เล่มที่พิงมีเนี่ยเป็นเล่มปกอ่อนค่ะ ราคาก็จะย่อมเยาลงมานะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าซื้อตามร้านหนังสือทั่วไปก็จะไม่ไม่ถึงราคานี้หรอกค่ะ ข้างในนะคะก็อย่างที่เขาบอกว่าภาพสวยมากๆ เราก็จะมาดูกันค่ะ นี่เป็นสารบัญนะคะ ก็จะเป็นบันทึกของแอนค่ะ ที่เขียนไว้วันที่ต่างๆ แนะนำตัวละครนะคะ ในครอบครัวของแอนค่ะ ลักษณะหนังสือนะคะจะเป็นการ์ตูนช่องค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะอ่าน โดยแอนเขาจะสมมุติไดอารี่นะคะ เป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าคิตตี้ เขาอยากให้คิตตี้รู้อะไรนะคะ เขาก็จะจดลงไปในไดอารี่ค่ะ การทำหนังสือภาพนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ใจความครบกับในบันทึกฉบับจริงนะคะ แต่ว่าก็จะทำให้เด็กๆค่ะ ได้อ่านได้ง่ายขึ้นค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามนะคะ ทำให้เด็กๆรู้ว่าสงครามนั้นโหดร้ายเพียงใด และหน้านี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งที่พิงชอบมากๆค่ะ เป็นที่ซ่อนลับนะคะ จะได้เห็นว่าห้องของแต่ละคนอยู่ตรงไหน และด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นบทส่งท้ายค่ะ ว่าเกิดอะไรหลังจากที่แอนไม่ได้บันทึกนะคะ เพราะว่าแอนถูกจับตัวไปนั่นเอง แล้วก็มีด้านหลังมีบันทึกผู้ดัดแปลงเอาไว้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครรักแอน แฟร้งค์นะคะ พิงก็แนะนำให้มีเล่มนี้ติดบ้านไว้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ